เรานะครับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับที่อยู่เบื้องหลังงานที่ยิ่งใหญ่ของเราในครั้งนี้ครับ
และตอนนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะคะเพิ่งจะเป็นการเปิดงานใช่ไหมคะลำดับต่อไปท่านประธานในพิธีของเราก็จะได้เยี่ยมชมบูธนิทรรศการนะคะของแต่ละ ซุ้มแต่ละบูธนะคะเรามาดูกันว่า ซุ้มตำบลไหนซุ้มไหนจะ ชนะเลิศใช่ไหมคะ
ใช่ครับพรุ่งนี้จะมีการ
ชนะเลิศในที่นี้หมายถึงว่าสุดยอดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ทุกทุกตำบลทุกอบตทุกซุ้มนั้นสุดยอดอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ภรรยาเมื่อมีการประกวดอย่างไรนะครับก็ต้องมีรางวัลของ ผู้ที่ได้รางวัลหนึ่งสองสามและอำเภอนั่นเองครับ
แต่ก็คือ
ครับผม
นะคะ สวยงามเหมือนกันแต่ก็ยังมีที่เป็นที่หนึ่งที่สองและที่สองตามลำดับนะคะ
ไม่มีใครมา present เลย ว่าเดี๋ยวตรงนี้จะมาขายของ
ตั้งใจ ใส่ใจ ความร่วมไม้ร่วมมือ
บริเวณนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ ขายหมดเลยครับท่านวันนี้ เมื่อเช้านี้เต็มเลยครับผม ขายหมดเลย <laughs> พรุ่งนี้เอามาใหม่ครับท่าน
ก็เลยเหลือแต่แนว ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงครับผม
ก็เป็น ครับ
ซึ่งเรียกว่าผู้ยิ่งใหญ่แล้วก็
<laughs>
ท่านนายกของเรานะครับท่านนายกกิ่งกาชาดอำเภอหนองสองห้องท่านมนฤดีชัยกิจนะครับก็คือ หัวใจสำคัญนะครับกำลังหลักสำคัญในการเอื้อเฟื้อ
ครับ
งานดีๆของพวกเราชาวอำเภอหนองสองห้อง
เจอกันแล้วบนเวที
ผู้ใหญ่ที่เราจะเอ่ยนามไม่หมดณโอกาสนี้นะครับเรียกว่าเป็นกำลังสำคัญกำลังใจกำลังกายกำลังทรัพย์กำลังสนับสนุนจนงานของเรายิ่งใหญ่สวยงามและอลังการนั่นเองครับ
<laughs>
บอกได้เลยนะคะสำหรับอำเภอหนองสองห้องของเราไม่ว่าจะเป็นหน้าหนาวหรือหน้าฝนเมื่อมีงานบุญประเพณีต่างๆแล้วเรานะคะ
แข็งแรงอยู่เนาะ
ร่วมใจร่วมแรงร่วมใจ
แน่อยู่ดิ
สามัคคีกันนะคะจัดงานจนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ
เรา
ขอถ่ายภาพหน่อยครับขอถ่ายภาพหน่อยครับขอถ่ายภาพหน่อยครับ <laughs> โอ้ย หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โอ้โหถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงยิ่งเลยครับ ครับ ฮะ <laughs> ไม่อยากจะคิดเลย ครับ ลูกศิษย์
ดีครับ
ค่ะเมื่อมีการแข่งขันนั้นย่อมหมายถึงว่าจะต้องมีผู้แพ้และผู้ชนะนะคะ
ฮะ ลูกสาลาไป
ในเมื่อมีการแข่งขันเกิดขึ้นเราก็ต้องยอมรับการตัดสินของคณะกรรมการนะคะ
ไปไปยืนยืน
ที่สุดแล้วนะครับเราต้องรู้จักรู้แพ้รู้ชนะ
ผู้ชนะรู้อภัย
รู้อภัย นั่นคือหัวใจของนักกีฬาและก็สปิริตอันยิ่งใหญ่ของพวกเราชาวอำเภอหนองสองห้องนั่นเองครับ
ลูกสาลาเข้าไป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 
เราแพ้วันนี้เราก็เตรียมตัวต่อยอดในปีหน้า ปีหน้าเรางานของเราก็จะยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นไปนะคะ คนรำของเราปีนี้แค่เต็มสนามปีหน้าก็ต้องล้นสนามกันไปเลยทีเดียว
ใช่แล้วครับปีหน้านางรำของเราจะต้องเหลืองอร่ามสวยงามตะการตาเป็นสัญลักษณ์เป็นสีดอกคูณสัญลักษณ์ของเมืองขอนแก่นของเรานั่นเองครับ
เออ เดี๋ยว เธอ เธอกดให้หน่อยนะ
ครับกราบสวัสดีคุณแม่บังออนคนสวยของเรานะครับนี่
กดตัวนี้ กดตรงข้างบน
คุณแม่เป็น
คืออีก
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่ง
นะครับท่านหนึ่งที่อยู่ในคณะกิ่งกาชาดอำเภอหนองสองห้องซึ่งเป็นกำลังหลักกำลังสำคัญของกิจกรรมในอำเภอหนองสองห้องของเราครับและก็กราบขอบพระคุณคณะนางรำสวยๆทุกท่านจากทุกตำบลนะครับถ้าท่านจะเดินทางกลับบ้านขอให้ทุกๆท่านกลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วพรุ่งนี้เราก็มาอยู่ในบรรยากาศของงานประกาศรางวัลที่ยิ่งใหญ่กัน
ข้างบนนะ เธอจะเอ้า